สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขกับพ่อปานเนาะค่ะเป็นคลิปแรกของคุณพ่อค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นเป็นผู้ที่แม่นเลขอีหลีค่ะ ในแถบนี้เนาะค่ะในแถบหมู่บ้านนี่สิมีแต่คนมาถามพ่อปานเนาะค่ะว่างวดนี้เลขออกตัวใดเนาะค่ะ ได้เลขตัวใดสิมีแต่คนมาถาม แต่พ่อปานเพิ่นสิบ่แพงตัวเลขค่ะ ถ้าเพิ่นฝันหรือเพิ่นได้เลขมาเพิ่นก็สิบอกชาวบ้านเนาะค่ะ บอกเพื่อนฝูงค่ะให้ซื้อนำเพิ่นค่ะ ดวงคนบ่คือกันคือว่าค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมีดวงมีโชคก็สิได้นำคุณพ่อเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มีดวงก็บ่ได้ค่ะ ค่ะ แล้วงวดวังหันเนาะค่ะ กับงวดที่ผ่านมาเลขของคุณพ่อเข้ามาแล้วสองงวดติดเก้าศูนย์ค่ะ กับเก้าหนึ่งเนาะค่ะ เลขของคุณพ่อเข้ามาแล้วสองงวด งวดนี้คุณพ่อเพิ่นสิให้เป็นงวดที่สามค่ะ ค่ะ แล้วแนวทางตัวเลขของคุณพ่อสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับคุณพ่อปานพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังแนวทางตัวเลขกับคุณพ่อปานสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อปานพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อปานค่ะ
สวัสดีครับพ่อปานครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อปานเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของคุณพ่อค่ะ
ครับ
แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของคุณพ่อนี่โด่งดังค่ะท่านผู้ชม โด่งดังย้อนหยังย้อนว่าคุณพ่อถ้าได้บอกเลขคือเลขเพิ่นสิเข้าเนาะค่ะโดนๆเพิ่นสิบอกเทื่อนี่เข้ามาแล้วจักงวดคะคุณพ่อ
สองงวด
สองงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม
สองงวด งวดเบิ่ง
งวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะค่ะ
ครับ งวดเบิ่งหันนี้ได้ข่าวว่าคุณพ่อได้โตเด็ดมาเลยเต็มๆแม่นบ่ครับคุณพ่อ
แม่น
เป็นจังไดบอกให้ฟังหน่อยครับ
ของงวดว่างหันค่ะ
ของงวดเบิ่งหันนะครับ
งวดเบิ่งหัน
ค่ะ
ครับ
ก็มันออกอัน
เก้าหนึ่งบ่ครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
คุณพ่อได้เก่าหนึ่งแม่นบ่คะ
เก้าหนึ่ง
คุณเว้าให้ฟังก่อนเนี่ยค่ะ ของงวดว่างหันว่าคุณพ่อฝันว่าจังได
ฝันก็อุ้มเล็กน้อยคือเก่า
อืมได้อุ้มเล็กน้อย
นะ
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
แม่น แม่น
ฝันมือเลขออกเลยบ่คะ
มื้อเลขออก
ค่ะเว้าสู่ฟังเลยค่ะ คุณพ่อ
เออเด็กน้อยมันแล่นนำก้นเนาะจักสิว่าจั่งใดมันก็เมื่อยอุ้มแหน่มันว่าอุ้มแหน่น่ะก็เลย
ครับ อืม
อืม
อุ้มเอา
ครับ
นะ
ค่ะ คุณพ่อก็เลยตีเป็นเก่าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ครับ
แม่น
อืม เพิ่นก็ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมฝันฝันบ่ยาวเนาะคุณพ่อฝันบ่ยาว
ฝันบ่ยาก
ครับ
ฝันสั้นๆแต่ถ้าคุณพ่อตีเลขคุณพ่อก็ตีเข้าเนาะค่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่น
แค่นี้คุณพ่อก็ถูกแล้วค่ะ
ครับ
ลาได้ยินข่าวว่าคุณพ่อก็บอก หมู่บอกพวกสนั่นแม่นบ่คะ
ก็บอกอยู่
บอกได้ยินว่าถือนำกันหลาย
โอ้ถือหลายอยู่ในบ้าน
ครับ
ค่ะ
นี่ถือหลายถือคู่คนอยู่
อืม
อืม
ค่ะ แต่ก็เสียดายเนาะเป็นเลขอัน
เสียดายแต่ว่า
ครับ ทางอื่นนี่ครับ
ผู้บอกบ่ซื้อ
ครับโอ้
อืม
ก็บ่เป็นหยังครับผม ให้บุญให้โชคเนาะครับให้โชคให้ลาภครับ
ผู้ ให้โชคแต่เขาบ่เอาเนาะค่ะ
ครับ
แม่น
ค่ะ การงวดนี้ค่ะ งวดนี้งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ คุณพ่อสิให้โชคใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ครั้งที่สามคุณพ่อเพิ่นสิให้โชคใหญ่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้คุณพ่อเพิ่นบ่ได้ฝันค่ะท่านผู้ชม แต่เป็นแนวทางเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นเจอเหตุการณ์จริงค่ะ คุณพ่อนี่เป็นผู้ที่แม่นค่ะท่านผู้ชม เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อเจอแบบใดนอ
มัน ไปกรีดยางตีหนึ่ง
ค่ะ
นกมันมาบินวนอยู่หันมันก็บอกเด็ก
อืม
นกอีหยังคะคุณพ่อ
จักสิว่านกอีหยังแล้วมันก็ตัวใหญ่ขึ้นนะ
ครับ
ที่แรกมันตัวน้อยบ่คะ
ตัวน้อยตัวน้อย
บาดนี้พ่อมาฮอดใกล้มันตัวใหญ่บ่หรือจั่งใด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
มันก็ฮ้องขึ้นมันก็สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าหกสี่เก้าหกฮ้องอยู่หันละ
อืม
นั่นนะ
บอก บอกสามตัวบ่คะหรือบอก
บอกสี่ตัว
บอกสี่ตัว
มันบอกร่วมเลยสี่ตัว
สี่เก้า
สี่ตัว
สี่สี่เก้าหกสี่สี่เก้าหกอยู่หันแล้ว
อืม
นั่นนะ
บอก บอกสี่สี่เก้าหก
แมน
สี่สี่เก้าหก สี่สี่เก้าหก
เออมันฮ้องจั่งซั้น
ฮ้องฮ้องแบบนี้
ฮ้องแบบนั้นนะ
ฮ้อง
เสียงนี่เป็นเสียง
เสียง
เสียง
จั่งใดครับ
แบบจั่งใดน้อ
นก
เสียงนกเลย
เสียงน้อยๆ
เสียง
เสียงบ่ใหญ่
อืม เสียงน้อยๆแหลมๆ
นะ น้อยๆแหลมๆ
เสียงน้อยๆแหลมๆ
ช่วงนั้นเป็นเวลา
ก็เลยว่าโอ้คือฮ้องเสียงหวานแท้มาบอกเลขบ่จนว่า
ครับ ครับ
อืม คุณพ่อก็ได้เว้า
ดึกๆ
เลยเว้าอยู่
ครับ ดึกๆนี่บ่ครับคุณพ่อ
เลิกๆตีหนึ่ง
คุณพ่อลงไปกรีดยางแล้วได้ยิน ได้ยินเสียง
กรีดไปข้องหนึ่ง
ครับ
จักมันบินมาแต่ไสล่ะ
ครับ
มันก็บินมาจามหันกับฮ้อง
อืม
อื
นะ
ม แล้วคุณพ่อไปกรีดยางกับไผน้อ
กรีดผู้เดียว
กรีดผู้เดียว
ไปผู้เดียว
ตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะครับ
ตีหนึ่ง มันบินมามันก็ฮ้องสี่สี่เก้าหกสี่สี่เก้าหก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ถ้าแม่นก็คือแม่นนะ
อืม
ครับ
ถ้าแม่นคือแม่นอืม
คิดว่าสิแม่นอยู่
ครับ
แต่คุณในเส้นของคุณพ่อนี่
คัน
คุณพ่อคิดว่า
อาจสิถือ
อาจสิถูกเนาะค่ะ
อาจออกออกตัวนี้นะสอง
ครับ
สองตัวนี่ล่ะ
สองตัวสี่สี่
สี่สี่เก้าหก
เออสี่สี่กับ
กับเก้าหกเนาะ
เก้าหก
ค่ะ สองขุมคุณพ่อให้มาเนาะค่ะ
สองผม
หรือ
บ่แม่นคุณพ่อให้ค่ะ นกให้คุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อให้มาอีก
นกนกให้
ค่ะ คุณพ่อให้มาอีกทอดหนึ่งค่ะ
ก็เลยให้ต่อ
คุณพ่อเคยได้ยินเสียงไปกรีดยางนี่เคยได้ยินแนวจักเที่ยบ่ครับ
บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
อันนี้เป็น
มีเทื่อเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งแรกเนาะครับนี่เนาะ
อ่าครั้งแรก
ครั้งแรกแต่ส่วนมากสิมีแต่ฝันแม่นบ่
อืม มีแต่ฝัน
มีแต่ฝันเนาะค่ะ
ส่วนมากมีแต่ฝันฝันบ่ยาวดอกฝันสั้น
เสียงนกนี่ ครับ
ค่ะ
ๆบ่ได้ฝันมากมายฝันสั้น
อืม
ครับ
ๆอืมแต่สิมันนั่นคือฝันฝันสั้นๆบ่ต่อเนื่อง
ค่ะก็ ค่ะ
ปกติแล้วนี่นกนี่ดึกๆกลางคืนนี่สิบ่ค่อยมีฮ้องนะครับคุณพ่อเนาะบ่มีฮ้องเพราะว่านกนี่เขาสิมันสินอนเนาะครับเนาะเพิ่นสินอน
บ่บ่ บ่มีฮ้อง บ่เคยเห็นฮ้องจักเทื่อแต่พัดไปกรีดยาง
ครับ ครับ
อืม คุณพ่อกรีดยางมาจักปีเหรอคะ
ฮ้วยมันก็โอ้หลายปีละสี่ห้าปีละ
ครับ
สี่ห้าปี
บ่เคยได้ยินจักเทื่อว่าซั่น
แม่น บ่เคยได้ยินจัก
แต่บ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
บ่เคยเจอจักเทื่อ
อืม
แล้วตอนได้ยินเสียงนี่
เว้าความภูมิเนาะ
ครับ
ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
ภูมิอยู่หั้นคักอยู่
เสียงรถค่ะ เสียงรถดังค่ะ เอาเว้าใหม่ค่ะ คุณพ่อเว้าต่อ
ถ้าภูมิหั้นคักอยู่ดอก
หม้องไร่คุณพ่อแม่นบ่ครับ
แม่นต่อๆกันลงมาฮอดพี้ละ
คักว่าซั่นแข็งคักว่าซั่น
คักแต่ว่า
อืม
มันสิเป็นห้องกลางนานะแต่กี้
ครับ ครับ
เป็นห้องกลางนา
แม่น
คล้ายๆว่าเจ้าที่แรง
อืม เจ้าที่แรง
แข็ง
อิหยังล่ะชื่อเพิ่นอั่นเจ้าเชียงเมียง
อืม ครับ
อืมเพิ่นมีชื่อนำ
มีชื่อพร้อม
ชื่อชื่อคล้องชื่อนี่เนาะ
เจ้าเสี่ยงเมียง อืม
มันมาฮ้องตัวหน้าเทิงหัวเนี่ยส่ำตัวหน้าละก็แนมเห็นอยู่
โอ
แนม้เห็นพร้อมแนมเห็นโตพร้อม
เห็นโตพร้อม
แต่พัดบ่รู้ว่าเป็นนกหยัง แต่ว่าแนมเห็น
ก็บ่รู้ว่าเป็นนกอิหยังนะ
ครับ แต่ว่ารู้ว่าเป็นนก
บัดนี้ฮ้องแล้วนี่ ในในช่วงที่นกฮ้องบอกเลขแล้ว บัดนี้นกนั่นยังเกาะอยู่หั้นบ่คะ
บ่เกาะ
พอฮ้องแล้วก็บินหนีบ่คะคุณพ่อ
ก็เลยว่า ฮ้องอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งคันสิมาบอกเลข
อืม ครับ
มันก็ฮ้องอีกเทื่อสอง
ฮ้องอีก
โอ้ที่แรก
มันก็ไปเลยไปทางนั้นล่ะ
ที่แรกนั่นฮ้องก่อนว่าสี่สี่
แม่น
เก้า
สี่สี่เก้าหก
ฮ้องก่อน แม่น
ฮ้องก่อนสี่สี่เก้าหกแล้วพ่อก็เลยว่า ถ้าว่าสิมาบอกเลขให้ฮ้องอีกเบิ่งพ่อว่าบอก
แม่น
แล้วมันก็ฮ้องอีกว่าสี่สี่เก้าหก
ฮ้องคือเก่า
ฮ้องคือเก่าฮ้อง
สี่สี่เก้าหก
อืม
แล้วก็บินหนีบัดนี้
คือเก่านะ
ครับ
ค่ะ
อืม ครับนี่ก็
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่แต่ว่าบ่ลบหลู่
ค่ะบ่ลบหลู่เนาะ
นะ
เพราะว่าของม่วนนี่มีอีหลีค่ะ
แม่น
ตามที่สาวหนิงได้ไปติดตามมาเนาะค่ะ บางคนเพิ่นมีเส้นค่ะ เพิ่นกรีดยางอยู่ นกมาฮ้องบอกเลขเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ลองซื้อเบิ่งเพิ่นก็ถูกอีหลีค่ะเพราะว่า
มองหันมองหันนี่มีปลายางแค่ผู้เดียว
ครับ ในแถวนั้นน่ะ
แถว
มีป่ายางของพ่อผู้เดียวเลย
มีมี
ผู้เดียวอยู่อยู่กลางนา
อยู่กลางนามีป่ายางพอผู้เดียว
ครับ
นอกนั้นเป็นป่ายางไผคะ
นอกๆนั้นเป็นของนี่ล่ะของ พระเพิ่นมาว่าหั่น
อืมค่ะ
ครับ ครับ
ของมันย่างใหญ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มี
อืม
ครับนี่ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับ
แต่ว่ามันอยู่ไกลกัน
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อปานเนาะค่ะ
บ่อยู่ไกล ถ้า
บ่ได้ฝันครับ
ถ้าสิออกตัวนี้ก็
เจอมากับตัวจริง
ให้ออกซะ
ๆ ครับผมครับ
ค่ะ
อ่า
ต้องขอโทษขออภัยค่ะ คุณพ่อเพิ่นบ่ได้ฝันเนาะค่ะคลิปนี้เพิ่นเจอมาจริง
ครับ
ๆ เหตุการณ์จริงค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อปานเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ
ให้ ให้เป็นแนวทางนะ
ค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะกสิมีเสียงรถรบกวนแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผมครับ
ต้องขอโทษขออภัยค่ะ เพราะว่าบ้านคุณพ่อเพิ่นอยู่หน้าวัดป่าเนาะค่ะ อยู่หน้าวัดป่าเลยแล้วก็
แม่นอยู่หน้าปัดป่า
เสียงรถ
เสียงรถก็อันนี้แน่ดัง
กระดังเนาะค่ะ ค่ะ เสียงรถกระดังค่ะ ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเนาะคุณพ่อเนาะงวดนี้เนาะให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ได้ถือเลขถือรางวัลทวนหนาเนาะค่ะ ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปของคุณพ่อ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
แต่ว่าก็ซื้อมาแล้ว
อืมลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว
เก้าหก เรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
จักใบคะคุณพ่อ
ใบเดียว
ใบเดียว
เขาญาติเอา
คุณพ่อนี่ คุณพ่อเห็นเมื่อคืนนี่คุณพ่อเห็น อันนี้เห็นเห็นเห็นนกมาฮ้องบอกเลขเมื่อคืนนี่
แมน
ตอนเช้าคุณพ่อเพิ่นไปซื้ออะไรรถเนาะครับเนาะเพิ่นก็จัดมาเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม
แมนไปซื้ออะไรรถ
ลอตเตอรี่หนึ่งใบ
มีมีบ่คุณพ่อโชว์หน่อยค่ะ
มีโชว์บ่ครับมีผู้บ่มีโชว์บ่
โชว์หน่อยค่ะ
นี่อยู่
อ่าขอเบิ่งโชว์นะครับโชว์ลอตเตอรี่คุณพ่อด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อ
เด้เด้เด้ ปัญหาไหนทำหนูมันมันบ่เขาเห็นได้ได้สี่หก
อืม
สี่สองหกอะนะมันมี
ครับ
เอิ้นเอิ้นเพิ่นแหน่
ใบเดียว คือแต่เราเข้าใจบ่ถูก
ซื้อเข้า
อืมเพิ่นซื้อมาเมื่อเช้านี่เอาให้
เอาหยาดนะครับ
เน่เน่เน่
นี่ครับ
นี่อะไรรถนะ
อืมเพิ่นไปซื้ออะไรรถ
เพิ่นไปซื้ออะไรรถนะครับเนาะ
ค่ะ อะไรรถไถเนาะคุณพ่อ
ครับ
แม่น
อะไร
ตอน
อะไร
รถไถ
นี้ก็เป็น
รถไถ
ตอนนี้ก็เป็นลอตเตอรี่ที่คุณพ่อเพิ่นได้มาเมื่อเช้าครับผม
ซื้อมาเมื่อเช้านี่
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เพิ่นไปพบไปเจอกับตัวเองเนาะครับเนาะเพิ่นได้ยินเสียงนกมาฮ้องบอกเลขครับผม
บ่เคยฮ้องจักเที่ยเดะ
ค่ะ
ดึกๆเนาะครับเนาะตีหนึ่งตีสอง
นกตัวน้อยๆนี่
ครับ
อืม
มาฮ้อง
นกจังไดมาฮ้องกลางคืนเนาะครับเนาะ
เสียงน้อยๆฮ้องกลางคืน
นี่ค่ะ เป็นลอตเตอรี่ของพ่อปานเนาะค่ะ ที่เพิ่นซื้อมื้อเช้าล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะกะสิยับแน่เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเอาใส่กระเป๋ากางเกงมาเนาะค่ะ
อีกนิดนึง อยากให้ใส่อยู่ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
แปดแปดนี่
แปดแปด
แม่นเอาเป็นสามขุม
แปดแปดนี่มาแต่ไสครับคุณพ่อ
แปดแปดนี่บ่
ครับเลข
คุณพ่อคะ
มันเลขที่ว่าให้ซื้อไปซื้อดอก
เลขมัก
เลขมัก
เลขมักคุณพ่อเนาะครับเนาะ
เลขมาก
แม่นเลขมักคุณพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเพิ่นมีเส้นเนาะครับเนาะเพิ่นมักเพิ่นมักเลขเพิ่นซื้อเพิ่น
ตัวใดคะคุณพ่อ
ก็มักแปดแปด
แปดแปด
แปด
ครับ
นำนะ
แปดเนาะค่ะแปด
ครับ
แม่น
แปดเสริมมากค่ะคุณพ่อ
ครับ
เสริมมา
มากเนาะค่ะ
เพิ่มเข้ามาอีกหลุมหนึ่งครับ
ค่ะ สิมีสี่สี่
สี่สี่กับ
เก้าหก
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 แล้วก็แปดแปดเนาะค่ะสามคุ้มค่ะ
นะ แปด สามศูนย์
ค่ะแปดแปดเป็นเลขที่คุณพ่อมากค่ะ
แต่ก็มากอยู่ตัวนี้
ครับ
อืม
มันมาสี่เลยเด้
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่
อืม
เพิ่มใส่อีกสี่เป็นแปดแปด
อืมค่ะ
แปด
มากอยู่
งวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะคุณพ่อเนาะ
งวดที่สาม
งวดที่สามที่คุณพ่อสิให้ขอให้มาเนาะคุณพ่อขอให้
แม่น
คุณพ่อให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะค่ะ ที่เพิ่นเขามาเบิ่งคลิปของคุณพ่อให้เพิ่นมีโชคมีลาภให้เพิ่นมีดวงนำเพราะว่าสิปีใหม่แล้ว ให้มีเงินมีทองกันทวนหนาค่ะ
สาธุ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทาง แนวทางของคุณพ่อค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชม
ผู้ใหญ่ก็ซื้อมาแล้วนี่
ครับ
ค่ะ ให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อปานเบิดสุขูสุคนค่ะ
ซื้ออะไร
ครับ
เศร้านี่
ครับ
ค่ะ
ขอเป็นกระจับเรียบร้อยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อปานหลายๆค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทาง
ครับผมขอบคุณครับ
ตัวเลขของพ่อปานค่ะ พ่อปานเพิ่นก็ได้ไปกรีดยางเนาะค่ะตั้งแต่ตีหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็เห็นนกบินมาเพิ่นว่า ตัวนี้น้อยเพิ่นว่าบินวนเวียนโตเพิ่นอยู่เนาะค่ะ แล้วมันก็ฮ้องเพิ่นว่าค่ะฮ้องไปฮ้องมามันก็บินมาไกลๆเพิ่นว่านกตัวนั้นเนาะค่ะ บินมาไกลๆเพิ่นแล้วก็มาฮ้องเป็นโตเลขค่ะว่าสี่สี่เก้าหก สี่สี่เก้าหกเพิ่นว่าค่ะ ค่ะพอมาฮอดใกล้ๆแล้วโตบักใหญ่เพิ่นว่าค่ะ ค่ะแล้วคุณพ่อเพิ่นก็เลยถามนกอีกเนาะค่ะว่า ถ้าเกิดว่าสิให้โชคให้ลาภอีหลีเลขสิออกตัวนี้อีหลีฮ้องอีกเบิ้งเพิ่นว่าค่ะ ค่ะแล้วนกตัวนั้นก็ฮ้องขึ้นมาอีกค่ะว่าสี่สี่เก้าหก สี่สี่เก้าหกค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เลขสามตัวคุณพ่อตัดมาให้สี่เก้าหก สี่เก้าหกที่สาวหนิงวงกลมให้เนาะค่ะ เป็นเลขบนเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ ส่วนสี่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 นี่เป็นเลขสองโตเนาะค่ะเก้าหกเก้าหกนี่เลขสองโตค่ะ แล้วก็แปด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 นี่เป็นเลขที่คุณพ่อเพิ่นมักเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นมักแห้งเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมว่า เลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันอาจจะมาเก้าเก้าหรือหกหกก็ได้เนาะค่ะก็อย่าลืมว่าเลขแปดกับเลขสามเป็นตัวเดียวกันอาจจะมาแปดสามสามแปดหรืออาจจะมา สามสามก็ได้ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทาง แนวทางตัวเลขของพ่อปานเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อปานเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ